กูทำอะไรอยู่เนี่ย เอ้ยเห็นแม่โอ้ยไอเวน บวกกันหน่อยดิ <laughs> โอ้ตาย มันคือเกมอะไรอ่ะ ทำลายข้าวของแล้วต้องโอ้ยติดอะไรเฮ้ยมีคนแข่งรถทำลายข้าวของแล้วแม่งสกอร์ขึ้น หลองลูกงัดกันด้วย <laughs> มึงหนุกกันเหรอ ขวิดแม่งขวิดแม่งเฮ้ยกระเด็น เฮ้ยกระเด็น โอ้โหกระเด็น กระเด็นกระดอน เฮ้ยนู่นเขาทำอะไรอ่ะเฮ้ยศึกชนแพะ ขี่แพะชนแกะ ไม่ต้องมอง ไฟ ดิ เราวันเฮ้ยตัวที่สองดูเราต้องเอามันออกจากเชือก ออกจากเชือกสิ ออกจากเชือกสิ ออกไป <laughs> มันเล่นซูโม่ เฮ้ยตัวนี้แข็งแกร่งว่ะ เฮ้ย เอาไอ้เหี้ยดูมันขวิด มึงบ้าปะเนี่ย <laughs> มึงขวิดกูกระเด็นอย่างนี้เลยเหรอ เจอกัน เจอกัน เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเนื้อ มึงแก่งเหรอมึงแก่งนักเหรอ มีอีกปะ เฮ้ยมันกลับเข้ามา ยกสองแข่งเหรอมึงแข่งเหรอ นี่เขาทำอะไรอ่ะ มาทำอะไรข้างรั้วบ้านตู เฮ้ยแทมมารีนเขาเรียกอะไรอ่ะ สวย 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 สวยอีกนิดนึงอีกนิดนึง สวย สวย ไอ้เหี้ยเท่ายอดตึกเลยเหรอ เงื่อนไขมันทำอะไรวะ เฮ้ยอย่าขึ้นเลยเนี่ย อย่ามึงอย่าบอกนะ เหยียดแม่แพะขึ้นบันได <laughs> ดูหัวมัน ดูหัวมัน เอ็ดเคแพะขึ้นบันได เย็ดเคมึงเอาหัวปีนบันได เฮ้ยข้างหลังนู้นมีคนทำอะไรอยู่ ไปไงอ่ะเฮ้ยอย่าเพิ่งนะ ใจเย็นนะ อ้อมอ้อมอ้อม เย็ดเคเอาหัวขึ้นบันได อะไรอ่ะให้ทำอะไรอ่ะ ขวิด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยมึงขึ้นมานั่งได้ยังไงข้างบนเนี้ย ไปด้วย โอ้ เฮ้ยไอเวน เฮ้ยมีปั๊มน้ำมันลุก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  ปั๊มน้ำมัน อันนี้อุโมงค์อะไรไม่รู้ เติมน้ำมันแล้ว โอ้ยเหี้ยปั๊มระเบิด ปั๊มอยู่ไหนอะ แล้วกูเข้ามาในไหนเนี่ย เฮ้ยบั๊กออกนอกแมปไปเลย โอ้ยโอ้ยแม่งเอ้ยนับสกอร์ใหม่เลยอะ ปั๊มระเบิดเมื่อกี้แม่งเด้งออกไปนอกแมป อุ้ย แกะอะไรขวิดรถระเบิดเลยเอากูเอามั่งคันนี้มั่งดีคันนี้มั่งดีอุ้ยใครเขาโดนกระเด็นไปอะแค่ติดไฟ นี่ไงปั๊มน้ำมันกูเจอปั๊มเดิมแล้วเมื่อกี้กูกระเด็นไปไหนเนี่ย โอ้ย โอ้ ปั๊มหายไปทั้งปั๊มเลย เข้าไปในร้านเข้าไปในร้านขนม ชั้นขนม เฮือ ไม่ไงกูเล่นอะไรเนี่ย กูทำอะไรอยู่ เฮ้ยสไลเดอร์ เย็ดเคสไลเดอร์ เฮ้ยปีนรั้ว เฮ้ยมีแทมเบอรีน จำ1 2 3 4 5 6อุ้ยทำไมลงท่านั้นล่ะลูก เฮ้ยขึ้นนี่พอดีเลย เฉียบ โอ้ยโดดลงมาแค่นี้มันก็ล้ม ไปไอ้หนุ่ม แห่ โอ้โห ไอ้เหี้ยกูทำอะไรวะเนี่ย กูเล่นอะไรอยู่เนี่ยตกปลาดีๆไม่ตกปลาดีๆไม่ชอบไอ้เวน นักทำลายล้าง คือเป้าหมายของเกมมันให้เราทำอะไรวะ jumping โหจัมขึ้นดีได้ปะจัมขึ้นดิ จัมเลี้ยงยากอยู่ ไกลแล้วลูก ไกลแล้วลูกที่สุดคือที่ไหน โอ้ยสูงแล้ว สูงแล้ว อุ้ยหลุดหลุด สูงแล้ว อุ้ยหลุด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  สูงแล้ว ที่สุดมันคือที่ไหน จุดจบมันจะเป็นอย่างไรคุยใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้วได้แค่นี้เหรอ อุ้ยอุ้ยขึ้นหลังคา ไอเวรเฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะ มึงทำอะไรอ่ะมึงมานี่ดิ มานี่มึงมาขึ้นแทมเบอรีนกับกู เฮ้ยเอามาขึ้นไปด้วยเฉียบ เฉียบ เฉียบ ไปไอ้หนุ่มไป ไอ้หนุ่มไปโอ้ยมันได้แล้ว กูทำอะไรวะเนี่ย โอ้ย ไปเอาขวิดแตงโมกระจายเลยวะ มึงยังแข่งกันไม่เลิกอีกเหรอ มึงวิ่งชนเองนะเมื่อกี้ <laughs> กูทำอะไรอยู่เนี่ย ผมมันมีแค่นี้อ่ะเฮ้ยไอ้นี่ไง อะไรนะ ที่อยู่ในอังกฤษปะ7สิ่งมหัศจรรย์ของโลก1ใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลก หางเป็นโดมิโนแล้วคราวนี้เอา ต่ำ นักทำลายล้างตัวยง เฮ้ยคนกินข้าว สวัสดีเฮ้ยกด R คืออะไรอะ เย็ดเข้ของจริง <laughs> ไอ้เหี้ยแพ้ปั่นจักรยาน เฮ้ยต้องเอามันออกมาเอาออกมาจากบ้านก่อน ติดขอบประตู เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยงานเข้าแล้วทีนี้มึงเอ้ย <laughs> ถอยหลังก่อนถอยหลังก่อนลูก เอาไป มันขับยากจังวะ โอ้ย ออกมาถนนออกมาถนนออกมาถนน ออกมาถนนก่อน เดี๋ยวพวกมึงจะได้อึ้ง ไอ้นม เคยเห็นว่าแพ้จักรยานปั่นจักรยานอ่ะอุ้ยอุ้ย โอ้ย <laughs> มึงมาจากไหนวะ จักรยานกูหายไปไหน ไปลูก วู้ <laughs> เหี้ยปั่นโคตรยากเลย เฮ้ย โอ้โหสุดซอยเลยกู เอ้า ปั๊มน้ำมันพังยังมันยืนเป็นแคชเชียร์อยู่อีกเหรอ ยืนเป็นแคชเชียร์เหรอยืนเป็นทิมเอาทิมทิมเอาบักกระเด็น ทิมทิม พอทิมยับไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มลึกโอ๊ะ แม่งหน้ากระแทกเคาน์เตอร์ กูทำอะไรเนี่ย โว้ย เนี่ยอยากงัดกับไอ้รถที่วิ่งวิ่งอยู่สักคันวะ รอโบกรอโบก มันมาจากทางนู้นใช่ไหมรถอะ มึงมาชูป้ายกลางถนนเนี่ยนะ มึงโดนรถชนแน่มึงโดนรถชนแน่อุ้ย กูโดนก่อนเลย จัดมันจัดมาชนมัน เฮ้ย สมหน้ามึงไอ้ควาย เดี๋ยวมาขวางรถแรงมาขวางรถแรงมานี่มานี่มานี่ อุ้ยมันดิฟมา โอ้โห ไอ้เหี้ยขี่รถไม่มีมารยาท ไอ้เวน ไม่มีมารยาทพวกมึงเนี่ย กูจะงัดหน้าให้ทีออกมา คันใหญ่ไม่เอาคันเล็กมึงออกมาสิ แต่มาเหมือนแล้วกูทำอะไรเนี่ยโอ้เศร้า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 